เฮ้ยอันนี้คือดอกอะไรวะสีชมพูหมายถึงความรักที่สมบูรณ์แบบมั่นใจและไม่มีการลวงหลอกหรือปิดบังใดๆเป็นความรักที่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวปิดบังปิดบังปิดบังเหรอแล้วชื่อคลิปชื่อพี่ดรีมบังตา
จริงจริง โอ้ โห ดูเขาถือรีโมทคนถือรีโมทแบบเนี้ยคือคนรักจริงใจเว้ยคือเขาอ่ะกำลังเตรียมตัวเว้ย
ใช่ ไม่ใช่ว่าการถือรีโมทมันหมายถึงการควบคุมเหรอ
เขาไม่เคยลวงหลอก มันหมายถึงได้หลายอย่างเว้ย
เฮ้ยเฮ้ย
อุ้ยอุ้ย
ร้องไห้ ร้องไห้
ร้องไห้ของเขา
ยิ้ม เขายิ้ม
ต้องการความสุขเวลาเศร้าใช่ไหมเขาก็เลยจะยิ้มเวลาเศร้าเว้ย
เอาเหรออ่ะฮะ เราเมื่อกี้คือเป็น
ใช่ใช่ใช่
เหมือนว่าเขาเอาการวิจัยนั้นมาทำเป็น MV ด้วยใช่ไหมเดี๋ยวเขาเรียกนี้ทำไมอ่ะ เธอเย็นนี้เย็นเธอมาเดี๋ยวเราจะเป็นลายต่อไปเหรอไม่นะไม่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 
เขาจะมา ไม่นะ ไม่นะ
ไม่ไม่ โอเคมาสวัสดียินดีต้อนรับสู่ไร้หลอยถ้วยนะครับก่อนที่จะเล่นเราจะมา reaction คลิปนี้นะครับคลิปพี่ดรีมบังตานะครับเราไม่เคยดูเลยเนาะไม่เคยดูเลยเนาะน้องไม่เคยดูเนาะ
ใช่ใช่ใช่ไม่เคยดูไม่
ตอบซ้ำไม่เคยดูเออตอบซ้ำไม่เคยดูเออนั่นใช่ครับไม่เราไม่เคยดูมาก่อนเลยเราไม่เคยดูแบบไม่เคยดูจริงๆนะครับอันนี้คือไม่เคยดูมาก่อนเลยแบบดูครั้งแรกนะครับไม่ถึง 2K แล้วเหรอ
เคย ใช่ใช่ ต้องต้องโอเคระดับสุดเลยดิ
ได้เออ
มึงเราจะไม่อันนั้นเหรอโอ้โหโอ้ยโอ้ยชัดมากโอ้ยตายแล้ว
โอ้โหย โหเดี๋ยวโอ้ยขนลุก
โอ้
เฮ้ยเฮ้ยโอ้ยเฮียเอาทันเฮ้ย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 เดี๋ยว
โอ้ย
เฮ้ยเฮ้ยฉากนี้ไอ้ฉาก โหเดี๋ยวฉากนี้คืออะไรอ่ะคือเป็นภาพแบบความเร็วสูงที่เอาคือเหมือนตรงกลางคือเขาชื่ออะไรนะเบบี้โจดี้สตาร์ใช่ไหม
ใช่ใช่ ใช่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 เป็นดาราท่านหนึ่ง
ใช่อ๋อแล้วข้างหลังคือเป็นเหมือนเขาใส่ชุดคล้ายๆชุดพี่ทองมากเลยอันนี้เขาชื่ออะไรนะเขาชื่ออะไรครีมบาร์บี้ปะหรือครีม
เออเป็นอะไรนะ
QR code
อะไร
อะไรนะเขาชื่ออะไรนะ
ไม่ไม่นะเดี๋ยวนะเดี๋ยวดูแบบ
ฮะเดี๋ยวดูให้หน่อย
น่าจะดิมดิมดิมบาโคดนะน่าจะเป็นดิมบาโคดนะมึง
จิ ดีมาโคดดีมาโคดใช่ไหมโอเคจะเดี๋ยวจะเรียก
โอ้ใช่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 
เอานี่เนี่ยเขาเขียนอยู่เขาเขียนว่าดีมาโคดดีมาโคด MV โอ้ไหนดูต่อ
อืม
โอ้ยโอ้ยเจนอุ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยแย่งสามแย่งสามแย่งไปสามมันแย่งไปสามมันเฮ้ยอันนี้คือดอกอะไรวะไปหาความหมายดอกนี้ดิ
อุ้ยเขาถือดอก เห็นปะ ทิวลิปทิวลิปทิวลิปเว้ยมันเป็นความหมายเป็นความหมายรัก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 เลยรักบริสุทธิ์หรือชื่ออะไรไม่รู้รักอะไรไม่รู้เฮีย
ทิวลิปเหรอแป๊บนึงนะแป๊บนึงนะ ทิวลิป ทิวลิป ความหมาย ใช่เหรอสีชมพูหมายถึงความรักที่สมบูรณ์แบบมั่นใจและไม่มีการลวงหลอกหรือปิดบังใดๆเป็นความรักที่เดี๋ยวปิดบังปิดบังปิดบังเหรอแล้วชื่อคลิปชื่อพี่ดรีมบังตา
จริงจริง โอ้ โห
เฮ้ย
โห
เฮ้ย
ลึกซึ้งลึกซึ้งมากลึกซึ้งดอกไม้ยังลึกซึ้งอ่ะ
พี่ดรีมบังตา เดี๋ยว เชื่อเขาไม่คิดว่าเขาจะขนาดนี้เนี่ยเอ้ยอันนี้บังเอิญจริงปะวะ
ไม่ไม่เขาไม่บังเอิญมึงคิดบังเอิญเหรอไม่มีเขาไม่มีทางบังเอิญอยู่แล้ว
เอ้ย ไม่มีเขาคิดมาแล้ว มาดูต่อ
เอ็มวีเลยด้วย
เดี๋ยวเขาเหมือนจะกินดอกไม้เลยอ่ะ
เขาคิดอยู่แล้ว
พี่ที่แบบว่าอุ้ย
ไม่คือเขาเอามาแบบเอามาสื่อไงเอามาแบบ อุ้ยดูเขาถือรีโมท
โอ้โห เดี๋ยวเขาถือรีโมทด้วยเหรอ
ดูเขาถือรีโมทนะคนถือรีโมทแบบเนี้ยคือคนรักจริงใจเว้ยคือเขาอ่ะกำลังเตรียมตัวเว้ย
ใช่ ไม่ใช่ว่าการถือรีโมทมันถึงการควบคุมเหรอไม่ถึงว่าการที่เราถือรีโมทมันเหมือนการควบคุมใครบางสิ่งเหรอ
เขาไม่เคยลวงหลอก มันคือมันหมายถึงได้หลายอย่างเว้ยเพราะการถือรีโมทมันเป็นสิ่งสิ่งหนึ่งที่แบบว่ามันสื่อได้หลายอย่างเกินไปอ่ะคือมันเป็นแบบ
อ๋อ ไม่ อ่ะฮะเข้าใจเข้าใจเข้าใจ
ทุกกรณีอ่ะแก
เข้าใจเข้าใจแล้วเสื้อนี่คือมันคืออะไรคือเสื้อลายมันคือเรียกว่าลายสก๊อตใช่ไหมคือเสื้อลายสก๊อตนี่คือคนใส่เสื้อลายสก๊อตหมายถึงอะไรวะอันนี้ไม่ได้คือมันเป็นลายลายใช่ไหมเป็นได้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 เสื้อลายสก๊อตหนึ่งนะเหมือนว่าเสื้อลายสก๊อตหมายถึงเสื้อสื่อเสื้อตัดอ้อยซึ่งหมายถึงหลายคนที่ไม่เคยได้รับความนิยมอย่างมากในการใส่โดยเฉพาะผู้หญิงที่ชอบแต่งตัวเป็นแมนแมนแมนเซอร์เซอร์หน่อยอ๋อขอบคุณมาก
เออนั่นแหละนั่นแหละ ลองลอง search ดูไหมเฮ้ยอันนี้ไม่มั่นใจ มัน
<laughs> ไม่ดูเฮียอะไรเลย แบ่งน้องอุ้ยเฮ้ยเขาดูอะไรอ่ะเขาดูอะไรอ่ะเขาดูอะไรอ่ะ
เขาดูอุ๊ยการ์ตูนเอ้ยไอการ์ตูนเนี้ยกูเคยดูนะเว้ยกูเคยไปติดตามด้วยคือแบบมันดีมากใช่ใช่ใช่เขาไลฟ์อยู่นะบางทีแล้วเราสามารถไปดูได้คือแบบวิสนุกมากมึงมันแบบเอ้ยกุ้งตามสั่งคืออย่างเงี้ยมึงมันเป็นอย่างนั้นเลย
ใช่เหรอเคยเหรอ อ๋อ ใช่เหรอ มันอ๋อ
ใช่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 
โอ โอเคโอเคโอเคแล้วนี่คือดูเหมือนว่าเป็นฉากที่ดีมาโค้ดหันมามองใครวะอันนี้คือเขาหันมามองใครอ่ะ หันมามองคนนี้เหรอหันมามองชื่ออะไรนะเบบีโจโจโจไลสตาร์ใช่ไหมใช่ใช่ใช่
ใช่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  ใช่ ใช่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 
พี่ดิมจ๋า
เดี๋ยวนะเดี๋ยวตรงเอวเขาเป็นไรอ่ะมันเป็นสไลด์เสื้อใช่ปะแล้วย้อนกลับไปดิย้อนกลับไปดิย้อนกลับไปดิ
เด็ดใช่เหรอ ไหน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  ไหนไหน อะหมุนหมุนทำควยเราเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวมันคืออะไรอ่ะ
นี่นั่นน่ะมันคืออะไรอะกระเป๋าแบรนด์เนมปะมันคืออะไรอ่ะ
มันคืออะไรอ่ะ นัดไม่รู้ มันหมายถึงอะไรหรือเปล่าอ่ะ
เออมันน่าจะหมายถึงอะไรนะ เพราะว่ามันสีมันเหมือนทิวลิปเลยเห็นปะที่เขาถืออะสีเหมือนกันเป๊ะเลย
อ๋ออ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวสีเดียวกันนี่หว่าเออว่ะจริงด้วย
ใช่ไหมเห็นไหม
โอ้ โอ้ลึกซึ้ง กลับมาน้องยาก
โอ้ยดีมากอะคือ้แบบเขาใส่ชุดคุมโทนมากเวอร์อะแบบสวยเวอร์
โอ เออ อุ้ยอุ้ยเขา
อุ้ย
เศร้าทำหน้าเศร้าเหรอ
เขา อุ้ยเขาอุ้ยเขาแบบ
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวสังเกตซ้ำนะน้องอยากดูการ์ตูนจังโว้ยมียอยักษ์กี่ตัวหนึ่งสองสามสี่ห้าอันนี้คือห้าตัวแต่ถ้าบวกจากตัวอื่นก็เป็นหกตัวเหรอ หกตัวเดี๋ยวเดี๋ยวเลขหกเลขซาตาน
ไอ้เชี่ย
เชี่ย
ไอ้เชี่ยแป๊บนึงอะแต่ว่า
แล้วฉากนี้คือดีมาโค้ดที่โพสที่อยู่เหรออันนี้คือเป็นชุดที่เขาใส่ในชุดที่ทองมากดีหว่า
พี่ดีม
ทำไมเขามาถึงบังเอิญได้ขนาดนี้เนี่ย โอ้ยบังเขามาบัง
เฮ้ยหรือว่า
เขามาบัง
มันสื่อความหมายบางอย่างวะกับเพราะว่าชุดของพี่โทมัสไม่น่าจะใส่พร่ำเพรื่อได้นะ
เออว่ะ
มันเป็นระดับที่ค่อนข้างจะสูงมากเลยนะเขาเช่าชุดมาแพงหรือเปล่าก็เลยแบบ
อ๋อ อื
ก็มันก็ต้องมีแบบความหมายของชุดด้วยที่เขาใส่อ่ะ
ม อ๋อแล้วอันนี้คืออะไรอันนี้เดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้คือท่อนฮุกใช่ไหมฟังฟังนึงฟังอันนี้เต็มตัวนะสาม สอง กดผิดเสียงนะเออเออ เฮ้ยหุ้ยมีเอฟเฟกต์เฮ้ยเฮ้ยบางคนดูทำไม
อุ้ย อุ้ยเอฟเฟกต์ อุ้ยอุ้ยเขาเหมือนบังตา
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเอฟเฟกต์เฮ้ยถือดอกทิวลิปอีกแล้ว
เฮ้ยเกินไปแล้วไหมเล่า
เฮ้ย โอ้ยเขามาบังเขามาบังเขามาบัง
โอ้พี่ดีมอย่าบังหนูโอ้โห
โอ้ยเดี๋ยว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 เขาบังเขาคุยกับรีโมทเขาคุยกับรีโมท
เขา
เขาคุยกับรีโมท
ไม่เขาไม่ได้คุยกับรีโมทเว้ยคือในรีโมทเนี่ยมันมีฟังก์ชันบางอย่างที่สามารถพูดคุยกับคนคนหนึ่งได้และเชื่อไหมจากเลขซาตานที่มีในนั้นคือเขากำลังคุยกับบุคคลหนึ่งที่ค่อนข้างจะมียศสูงมาก
เขาคุย อ่ะฮะ ใช่
ที่แบบสามารถตัดสินชีวิตของคนหนึ่งได้เว้ย
อ่ะฮะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวข้างหลังบัลลังก์ละครตอนบัลลังก์เขาว่าบัลลังก์นี่ถึงใครเนี่ยเฮ้ยเฮ้ย
อุ๊ยบัลลังก์นี้น่าจะนึกถึง
เขากำลังคุยกับเซเลสเทียอยู่ปะ
เออว่ะใช่ไอ้เชี่ยทำไมกูนึกไม่ได้วะ
เออว่ะ ชิบหายละ เออเขากำลังพูดถึงกับบัลลังก์สวรรค์ใช่ไหมโอเคโอเค
ไอ้เหี้ย เออใช่ใช่โห
อ๋อเมียเขาคงไม่เอามาใส่พร่ำเพรื่อหรอก โอ้เฮ้ยเฮ้ยเขาทุบเขาทุบเขาทุบเชี่ยเขาทุบเขาทุบแรงมากเอาใหม่ดิเขาทุบแบบใหม่เขาทุบแบบไหนอะ
ใช่ใช่ โห
เชี่ยเขาดูดูดิผมเขาจะหลุดแล้วอะดูดิเขาดูแบบทุบกันแรงมากอะเออ โอ้ยเออ
ไอ้เหี้ย กูแบบเมื่อกี้กูเห็นยุบเลยนะเมื่อกี้กูเห็นแบบโอ้โหโซฟายุบไปนิดนึงอ่ะโอ้โห
ใช่เหรอ
แบบ เขารุนแรงอ่ะ
เออเขาดูรุนแรงมากเลยนะ
คือแบบ เขาเหวี่ยงมากอ่ะมันต้องสื่ออะไรบางอย่างแน่เลยอ่ะ
เออ ใช่ใช่ใช่
เพราะเสื้อด้านหลังไอ้เสื้อด้านหลังใส่เสื้อสีแดงด้วยอ่ะสีแดงสีแดงเหมือนดอกไม้ที่อยู่กับตัวละครตัวสีเขียวที่มงคลนั่งเลยอ่ะเฮ้ย
เออเฮ้ยนี่ปานี่เขามีดอกนี่เขามีดอกเหมือนว่าเป็นดอกสีแดงเหมือนกัน
สีเหมือนกันเลย ใช่ใช่ว่ะ
ฉันน่าจะตอนนี้
มันเป็นดอกอะไรวะ
น่าจะเป็นดอกชบาแก้วอะสักอย่างนั่นแหละ
อ๋อ
อ๋อโอ้ยเขาดูแบบ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเขาบังไปกระทั่งในตัวทีวีเหรอ
เขาตา
เขาบังไปกระทั่งในทีวีเหรอ
เฮ้ยเขา
อันนี้วะ
เกินไปมากอะทำไมทำได้ยังไงอะ
เออเขาทำได้ยังไงอุ้ยเดี๋ยวมีเอฟเฟกต์ร่วง ดอกอะไรร่วงเลยอ่ะ
มีดอกไม้ โอ้ยโอ้ยมันคือดอกอะไรอะซากุระปะหรือว่าดอกกุหลาบ
อันนี้น่าจะใช่ดอกไม่รู้เหมือนกันอ่ะเหมือนดอกแบบซากุระที่มันแบบ
อุ้ยพลุเมื่อกี้เห็นพลุปะ
น่ะใช่เหรอ
น่าจะเป็นเพลงที่แบบว่าปล่อยตอนช่วงปีใหม่อ่ะเขาก็เลยใส่พลุลงไปให้มันดู
อ๋อ ใช่เฮ้ยเฮ้ย
โอ้โหเอฟเฟกต์
เฮ้ย
สวยมากอุ้ยร้องไห้เมื่อกี้
เฮ้ยเอาไปเอาไปเอาไปเอาใหม่ เฮ้ยเชี่ย
อุ้ยอุ้ย
ร้องไห้ ร้องไห้
ร้องไห้ของแท้
ยิ้มเขายิ้มอันนี้เขาจะร้องไห้เขาเนี่ยเดี๋ยวเขาจะกระไม่ใช่กระขำเขาจะปล่อยโฮออกมาดูทีดูดิ
เฮ้ยแต่วันกูไปทำไปดูการวิจัยหนึ่งมานะเว้ยว่าเวลาคนเศร้าแล้วเราเวลายิ้มอะมันเป็นโรคโรคหนึ่งเว้ยที่แบบไม่แบบเหมือนกับว่าตัวเองต้องการความสุขเวลาเศร้าใช่ไหมเขาก็เลยจะยิ้มเวลาเศร้าเว้ยมันเป็นอะไรที่น่าสงสารมากเลยนะคือแบบโอ้โห
โห เอาเหรออ่ะฮะ อ๋อ อ๋อ เข้าใจแล้วเข้าใจแล้ว
แบบสงสารจริงๆใช่
คือการวิจัยเขาบอกว่านะคือถ้าเราคนคือคนเราสามารถที่จะยิ้มเวลาที่จะร้องไห้ได้เพื่อที่จะปลดปล่อยมันออกมาใช่ไหมแล้วเมื่อกี้คือเป็น
ใช่ใช่ใช่
เหมือนว่าเขาเอาการวิจัยนั้นมาทำเป็น MV ด้วยใช่ไหม
เออใช่ใช่ใช่มันเป็นแบบนั้นมันเป็นแบบ
อ๋อ โอเคโอเคเข้าใจเข้าใจเข้าใจกับผมเมื่อทราบ
แน่นอน
ดังกล่าวจริงครับน่าจะเศร้าเหมือนกันใช่ไหมอุ้ยเขาบังทีวีเขาบังทีวี เชี่ยนี่เป็นพระของดิบาโค้ดแล้วเหรอ
แต่เขาร้องเพลงเลยเขา
ที่เขาร้องเพลง เขาไม่กี่หน้าเดี๋ยวเขาไม่กี่หน้าเขาเหมือนชักนิรวันที่มีหลายหน้าเอ๊ะเคยลอง 33เซียนโซภาเซียน17งา
ค่าตัวแพงมากเลยนะเว้ย เออว่ะ
โอ้
ใช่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 
ใช่ใช่
โหโอ้โห
โอ
แบบวิชาการเรียนเขาก็มาใส่ในนี้ด้วยเขาเป็นห่วงคน
้ อืม
ที่กำลังคิดนะเนี่ย
จริงโอ้ยเดี๋ยวเขาบัง ดูดิ ชดาศิละศิละคีละ อุ้ยอุ้ยเฮ้ยเขาผลักเดี๋ยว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 ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
ผัก
เฮ้ยเจ เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ยเขาอ้าปาก
เขาบ้าปาก
เขายิ้มเขาหัวเราะเขามองเขาปัดคิ้วเฮ้ยเมื่อกี้ถ้าปัดคิ้วมันเป็นภาพที่แบบเฮ้ยไม่ค่อยมีคนทำนะเว้ยมันลึกซึ้งมากเลยอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยว จริงเหรอ
เฮีย
โอ้เขาบอกดีมาที่ไหนโอ้ยเดี๋ยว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 เขาผลักเขาผลักหุยเดี๋ยวเป็นไรไหมอะ
โอ้ย โอ้ยมึงไอ้เหี้ยมันเจ็บมากเลยนะน่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเขาผลักสองรอบเลยเหรอเขาล้มสองรอบเลยเหรอโอ้เชี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเขาเรียกลิ้นทำไมอะ แป๊บนึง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 เขาแลบลิ้นแบบนี้ทำให้นึกถึงบางอย่างเลยแลบลิ้นเหมือนกันปะ
อุ้ยอุ้ยใช่ใช่ใช่
เชี่ยอย่าบอกว่าเขาคนเดียวเขาก็คนเดียวกันหรือเปล่าอ่ะ
หู ความแลบลิ้นอ่ะ
ดูดิเนี่ยนี่เนี่ย
อุ้ยตีนนี่
ดูดูดูอันนี้เขาแลบลิ้นอันนี้เขาแลบลิ้นเดี๋ยวเป็นไปได้ไงอ่ะ
ใช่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 
เธอนี้เย็นเธอมาเชี่ยเขาต้องร้องอย่างนี้แน่เลยอ่ะโอ้อย่างนี้เนี่ย
ไม่เว้ยเขาอาจจะสามารถร้องเสียงเทวดาได้โดยที่แลบลิ้นเพราะว่ามันเป็นทักษะพิเศษไง
โอเค อ๋อ เข้าใจแล้วเข้าใจแล้ว
น่านะเห็นเล่นไหมลิ้นเขาอ่ะลิ้นเขาปิ้นไว้หนึ่งอ่ะ
เข้าใจแล้วเข้าใจแล้ว โอ้ดิมขอดูบ้างนะ
เนี่ยเขาทำหน้าโกรธเขาสื่ออารมณ์มากอ่ะเอ้ยเขาจะกัดเลย
โอ้เดี๋ยวอันนี้คืออะไรเดี๋ยวทำไมถึงมีภาพหลายภาพเดี๋ยวภาพเดี๋ยวเมื่อกี้อะไรไอ้เฟกอะไรอ่ะเขาร้องไห้อีกแล้ว เขาร้องไห้อีกแล้ว เขายิ้มเราร้องไห้อีกแล้วเขาทุบอีกแล้ว
เขาร้องไห้หนักมาก โอ้โหมันคือเป็นลักษณะของคนที่การกระทำแบบย้ำคิดย้ำทำเว้ยมันเป็น
แป๊บนึง อ๋อ
โรคชนิดหนึ่งนะที่แบบมันเป็นเกี่ยวกับโรคของพวกโรคซึมเศร้าที่ไม่สามารถแก้ไขได้อะคือมันเป็นอย่างนี้เลยเว้ยมึงใช่ใช่ใช่ประมาณนี้เลย
อือหือ เข้าใจแล้วอ๋อเข้าใจแล้วเข้าใจแล้วอ่ะมีครับคุณมาฟูบอกว่าเขาตาแดงได้ไม่เขี้ยวออกมาพี่ดิมไกลล่างอุ้ยเชี่ยทำไมเราไม่คิดถึงเรื่องนี้เลยวะเราไม่ได้คิดถึงเรื่องนี้นะ
เฮ้ยเชี่ย จริงโอ้โหคือเมื่อกี้เขาแค่ทำหน้าขู่ๆไงคือแบบยิงฟันก็นึกว่าแบบจะแค่ขู่ๆเฉยๆเขาเอาจริงเหรอ
อ๋อเหรอ อ่ะเขาน่าจะเอาจริงอ่ะ
พี่จริงเหรอ
อ๋อ
โอ้โหแบบ
เดี๋ยวตอนจบเขาบ้าตายเราตอนจบเหรอเดี๋ยวเราจะเป็นลายต่อไปเหรอไม่นะไม่
เฮ้ย เขาจะบังตาไม่นะ
original สองของคาเอเลตไอโคไม่ โอ้ยเหี้ยปัญญาอ่อน
โอ้โหโดนเล่นไอ้เหี้ย
บ้าบออะไรวะ